ย้ายเข้าบ้านมือสองต้องดูอะไรบ้าง ต้องเลือกวันที่ดีที่เป็นพลังงานที่เราต้องการ ประตูไหนที่เป็นประตูเฮงของบ้านหลังนี้ เปิดไฟทุกดวง โดยการย้ายเข้าบ้านใหม่นั้นสิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งแรกเลย นั่นก็คือเราควรจะต้องหาฤกษ์ที่ถูกโฉลกกับตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปรับพลังงานใหม่ๆ ครั้งแรกเราต้องเอาตัวของเราไปนอน ไปอยู่ไปกินไปใช้ในบ้านที่มีพลังงานใหม่ๆ เป็นครั้งแรกเนี้ยเราควรจะต้องเลือกวันนะครับที่ดีที่เป็นพลังงานที่เราต้องการนะครับที่เสริมตัวเราและเข้ากันกับบ้านด้วยนั่นเอง ดังนั้นเราควรจะต้องปรึกษาซินแสที่เราไว้ใจที่เรารู้จักนะครับให้เขาช่วยหาฤกษ์ที่เหมาะสมให้เพื่อให้เข้ากับบ้านใหม่ที่เรากำลังจะย้ายเข้าไปได้เป็นอย่างดีนะครับ2นะครับควรจะเปิดประตูกับหน้าต่างในทิศที่ดีประจำปีก่อนด้วยนะครับหลังจากเราย้ายเข้าไปใหม่ครั้งแรกแล้วเนี่ยเราควรจะต้องรู้ก่อนว่าประตูไหนที่เป็นประตูเฮงของบ้านหลังนี้ หน้าต่างไหนที่เป็นหน้าต่างรุ่งเรืองของบ้านหลังนี้ เราควรจะเปิดทุกบานตรงนั้นนะครับให้ลมเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับ15 นาทีครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับเพื่อให้บ้านนั้นได้อัดประจุพลังงานดีๆอันใหม่เข้ามานะครับและถ้ามีซินแสปรึกษาอยู่ก็ควรจะขอฤกษ์มาด้วยว่าควรจะเริ่มเปิดตอนกี่โมงตอนไหน เพื่อเอาพลังงานที่ดีที่สุดในช่วงวันนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับแนะนำให้เปิดไฟทุกดวงนะครับแล้วก็เปิดน้ำทุกก๊อกนะครับถ้าไฟดวงไหนดับไฟดวงไหนไม่ติด ก็ควรจะเปลี่ยนให้ติดและเปิดทุกดวงนะครับอาจจะเปิดไม่ต้องนานนะครับเพราะเดี๋ยวจะเปลืองน้ำเปลืองไฟเนาะแต่แค่เราเปิดเพื่ออะไรเพื่อให้พลังงานของบ้านนี้มันถูกปล่อยออกมาถูกถ่ายเทออกมาถูกส่งออกมาอัดประจุอยู่ในบ้านนี้ เพื่อให้เราทำการคุ้นเคยก่อนนั่นเองนะครับสรุปนะครับเราควรจะต้องดู 3 สิ่งนั่นเอง 1 ก็คือฤกษ์ยามนะครับ2ก็คือรู้ประตูหน้าต่างที่เสริมและ 3 ก็คือเปิดไฟเปิดน้ำทุกดวงนะครับเป็นการอัดพลังงานเข้าบ้านนะครับนี่ก็เป็น 3 วิธีคิดง่ายๆสำหรับการย้ายเข้าบ้านมือ2นะครับสิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ต้องเตรียมการก่อนละกันเพื่อให้เราสามารถเข้าบ้านใหม่นะครับได้อย่างราบรื่นก็ขอให้มีความสุขกับบ้านของคุณ แล้วก็อยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยนะครับ